ยกที่สามครับยกสุดท้าย ระหว่างเพชรสุขุมวิทบอยบางนา กับดวงสมพงษ์จิตรเมืองนนท์คู่เอกรายการวัน ลุมพินีครั้งที่หกสิบเอ็ด คืนวันศุกร์ที่สาม พฤษภาคม นี่ครับเพชรสุขุมวิทก็ตามสไตล์เดินเข้าไปบวกหมัดนะครับ ดวงสมพงษ์เนี่ยพยายามดักแรกแต่ยกสองนี่ ทางเพชรสุขุมวิทเนี่ยมีแตกบริเวณเบ้าตาข้างขวานะครับ เดินเข้าไปในอ่าเพชรสุขุมวิทก็ต่อยมาต่อยลำตัวดีแต่ว่า ทาง ดวงสมพงษ์ก็ออกแข้งสกัดได้ดีเหมือนกันครับ เป็นขอบตาขวานี่ของเพชรสุขุมวิทเนี่ยมีรอยบอบช้ำรอยแตก เอาประกบไป เพชรสุขุมวิทเดินตลอดสามยก ดวงสมพงษ์ก็ดัก รอดักอย่างเดียว รอดักแข้ง หมัดเตะมาประกบกันก็ ถ้าเป็นมวยห้ายกนี่ประกบกันนี่ก็ในนี่ก็ต้องเสร็จดวงสมพงษ์ครับ แต่นี่เป็นมวยวันนะครับประกบตีได้ไม่กี่ทีอ้าว เพชรสุขุมวิทก็ยิงหมัดหนึ่งสองบวกเหมือนกัน ดวงสมพงษ์ก็เข้าประกบตี ตีได้ที ตีสองทีกรรมการก็แยก เพชรสุขุมวิทก็ยังเดินเข้าไปครับมาต่อยเบิดไปดวงสมพงษ์อ้าว ดวงสมพงษ์โดนหน้าหงายเหมือนกัน พยายามจะหักศอกดวงสมพงษ์ประกบรัดแน่นเลยครับ นี่ก็ไปเข้านาทีสุดท้ายของยกสุดท้าย เพชรสุขุมวิทเดินเข้าไปดวงสมพงษ์ก็พยายามจะอาศัยช่วงยาว รับสกัดเตะเข่า เพชรสุขุมวิทเดินเข้าไปเดินเข้าหาตลอดครับสามยก อ๋อแต่มาวางแข้งซ้ายดีครับดวงสมพงษ์เมื่อกี้นี้ เพชรสุขุมวิทจะเอาคืน อ๋อเพชรสุขุมวิทเตะแม่ตวัดเกือบถึงคอแต่ติดแขน เหลือสิบวิ อ้าวต่อยอ้าวเสียหลักต่อยแล้วเสียหลักเองครับ หมดยกสุดท้ายครับ เดี๋ยวยังไงก็รอประกาศฟังผลดู อ่า ดวงสมพงษ์ก็มั่นใจดูมั่นใจ ไอ้คุณสุขุมวิทก็ ระหว่างนี้ดูไฮไลท์ไปก่อนครับ แฟนดูใคร ก็คู่นี้ก็ใกล้เคียงกับว่า จังหวะ นี่ก็ต้องดวงสมพงษ์ครับ มวยเดินลุยก็ เพชรสุขุมวิท ฟัง ผลการตัดสิน
Ladies and gentlemen, after three rounds of battle, we turn now to the judges' scorecards. All three judges
ก็เอกฉันท์ครับ
in favor of your winner by unanimous decision.
ดวงสมพงษ์ ก็ชนะไปครับ